สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสายอุสาราอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปดูการตากข้าวของประเทศไทยไม่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีแบบนี้ด้วยนะคะเป็นการตากข้าวบนถนนนะคะทุกคนค่ะคือใช้ถนนได้คุ้มมากนะคะทุกคนอันนี้นะคะก็จะเห็นนะคะการตากข้าวแต่ว่าส่วนมากคืออยู่บ้านนอกใช่ปะเขาก็จะตากตามลานเป็นลานบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าก็ไม่เห็นแบบตากในบนถนนแบบนี้ทุกคนนะก็ไม่นึกว่าประเทศไทยก็ยังจะคงมีแบบนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะก็ก่อนที่จะไปดูนะคะก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะคือช่องของบาโบนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปแบบเต็มๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องของบาโบนี้ได้นะคะทุกคนค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมใครที่เข้ามาดูคลิปของอูแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนนะคะที่จะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การเอาทำคลิปของอูด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนงั้นเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่ว่าอุคิดว่าก็อ่าอ่าหาดูได้ยากมากๆนะคะในสมัยนี้ในเดี๋ยวนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษพี่น้องเลยนะฮะ
แมน
นะครับ คือบาวโบเองเห็นเอเห็นอ่าเคยเห็นในทีวีเคยเห็นในโทรทัศน์นะครับคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งกิจกรรมนะหรือว่าอีกหนึ่งโมเมนต์อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เคยเห็นเนาะกะเสียนพนตาเข่าเด้พี่น้องครับ
แมนแมน
ตอนนี้เขามาที่อีสานใต้พี่น้องเลยนะนี่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่พี่น้องเลยนะนี่ตาเข่านะ
ป้าถูกท่านผู้ชมบ่เคยพ่อบ่เคยเห็นท่านผู้ชมเลย
วันนี้เขาได้เห็น
เห็นนี่แหละประเทศไทยมีแบบนี้เลยโอ้โห
บ่อท้องจะเบิ่งเนี่ย
ยึดถนนตากเขาเป็นเลนเลยท่านผู้ชม
โอ้ โหพี่น้องเอ๋ยนะตอนนี้เขาจะมุ่งหน้าไปทางปางกูนะฮะ
เออ
คือแต่ว่ามาเห็นพอดีเนาะเห็นพอดีก็เลยแปลกใจว่าอ่ะประเทศไทยทุกพื้นที่นะเพิ่นใส่ถนนเนี่ยใส่คุ้มค่าดีได้บ่ท้อง นอกจากใส่ถนนในการทันจรรถแล้ว ยังใส่ถนนเป็นลานตากเข่าบ่ท้อง
เขา
นะฮะบนถนนศรีสะเกษพี่น้องครับ สี่ศูนย์สี่เจ็ด นะฮะมุ่งหน้าไปทางปางกูเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ไปเลยนะ
บ่ท้องจะเบิ่งเนี่ยบ่ท้องจะเบิ่งเนี่ย
ถูกตากยาวเหยียดเลยบ่นี่
โอ้โห
เป็นเลนเลยได้หนิเขาเจ้ายึดเป็นเลนเลยท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้
โอ้โห
ยึดพื้นที่ในการตากข้าวพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งเอาเด้อ
นี่รถมาที่โอ้ย
อ๋อ
นึกว่าจะลบกันหมดเลยเขาเจ้าลบให้กันนะท่านผู้ชมนี่นี่
เพิ่นหูกันเนาะเพิ่นจะหูกันว่าอ่าพื้นที่ตากข้าวอ่ะอ่าชาวบ้านเพิ่นตากแต่เพิ่นจะอนุโลมอารมณ์อารมณ์อร่วยกันในการตากข้าวเหมือนเป็นวิถีล่ะเหมือนเป็นอ่าเหมือนเป็นเป็นกิจวัตรแหละพี่น้องเอ้ยในการที่จะอ่าตากข้าวแบบนี้เนาะ
อ่า
จะเบิ่งบ่ห้องจะเบิ่ง
ถูกยาวเหยียดเลยท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ตากข้าวได้พี่น้องเอ้ย
เกิดมาบ่เคยเห็นนักได้เห็นนี่แหละท่านผู้ชมเหมย
เอาก็เห็นซะบ่เคยเห็นซะเนี่ย
เอ้าก็ฮักก็เห็นนี่แหละเพราะว่า เมื่อวานก็ไปอุบลไปอ่า ยะโส
ก็เห็นคือกัน
ก็เห็นคือกันนึกว่าจะมีแต่เออนึกว่าจะมีแต่ยะโสอุบล
เพิ่นก็จะตากตรงนี้ ปัจที่นี่บ่าวท่องข่อยเนี่ยเกิดความสงสัยเลยบ่าวท่อง
อ่า
ข่อยถามคนไทยพร้อมว่ากรณีเพิ่นตากข้าวจังซี่เนาะ
อ่า
ถ้ารถไปเหยียบข้าวเพิ่นจังซี่ เพิ่นจะปรับใหม่คนที่เหยียบข้าวเพิ่นบ่ได้จังไดนะสงสัย
เออต้นต้นนี้ก็สงสัยคือกันว่าสมมติว่าหั่นนะ รถเขาเจ้าวิ่งมาแบบว่าสวนกันจังซี่มานี่ เขาเจ้าเหยียบนี่ สิมีการอ่าปรับใหม่กันบ่หรือว่ามีการอ่าร้องเรียนกันบ่หรือว่าจังใดนี่อันนี้อยากถามอยากฮู้ ว่ามันเป็นจังได
หรือปกติแล้วเนี่ยเพิ่น ตากข้าวจังซี่เนี่ยผิดผิดต่อกฎกฎ
กฎจราจรบ่
จราจรอยู่บ่
อ่า
หรือจังไหนเนาะพี่น้องเนาะอยากฮู้นะฮะ
อ่า
ก็ถือว่าพวกเฮาก็บ่เคยเห็นเนาะ
แม่น
เคยอยู่เคยเห็นแต่ในทีวี
ในทีวี
นะฮะในโทรทัศน์ใน
อ่า
ในข่าวจังซี่เพิ่นจะเห็นเห็นเพิ่นเอาข้าวมาตากว่าอยู่อยู่อยู่ท้องถนนนะ
อ่า อ่า
จะเป็นถนนอ่าอ่าทางหลวงชนบท
อ่า
ทางเข้าหมู่บ้านจังซี่ว่าท้อง
โอ้นี่มองนี่มองนี่
โอ
โอ้มอง้นี่เขาเจ้าอ่า บ่ทันได้พึ่งออก
เยอะมาก
แบบยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ยนะเขาจะเห็น
เออยาวเหยียดเลย
เอ้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่าเรื่องหนึ่งโมเมนต์เนาะสำหรับการอ่าที่เฮาเดี๋ยวมาถ่ายคลิปวิดีโอท่านผู้ชมครับว่า
อ๋อ แม่น
อ่าลานที่เพิ่นตากเขาเนี่ย เนี่ยเพิ่นตากบนท้องถนนเนี่ยถ้ารถเหยียบเนี่ย อ่ารถจะผิดบ่หรือว่าคนตากเขาผิดนะถามคนไทยนะเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะครับว่าท่องนี่เพิ่นเตรียมเพิ่นเตรียมมานะ
อ่า โอ้เขาเจ้าเตรียมนะนี่เตรียมไว้นะนี่
อืมแต่เพิ่นก็มาเฝ้าเด้
เออมาเฝ้า
เพิ่นก็มาเฝ้าต่างคนก็ต่างเห็นใจเพิ่นเนาะแต่ว่าเห็นแล้วก็ซอยกันลบๆแล้วพี่น้องแล้วอย่าไปทำลายได้กลัวสิได้เข้ามากบ่แม่นธรรมดาเด้บ่าวท่อง
อ่า
นะครับฮะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันเนาะว่าเขาจะไปทะลุหม่องใดพี่น้องครับเนี่ยอันนี้คืออ่าบ้านสีสีอุดมนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ไป
อ่า อ่าบ้านศรีอุดมยินดีต้อนรับไปท่านผู้ชม
ๆนี่คือชนบทประเทศไทย
เป็นอะไรเป็นอะไรท่านผู้ชมครับนี่คือภาพเหตุการณ์จริงนะ
อ่า
สถานที่จริงที่ได้มาจริงอีหลีเห็นอีหลีเห็นกับตาเลยนะท่านผู้ชมนะ
แม่น
ก็ถือได้ว่าคนไทยที่เพิ่นเบิ่งข่าวเพิ่นเบิ่งโทรทัศน์นะที่เพิ่นเห็นการตากข้าวเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยท่านผู้ชมครับนี่
แม่น
นี่โอ้โหเป็นล้านเลย นะ
เพราะว่าแต่ก่อนเคยเห็นแต่ในทีวีนะนึกว่าเขาเจ้าเอาอ่าข่าวปลอมมา มาเล่ามาบอกมาที่นี่มาเห็นกับตาโอ้มันแม่นอีหลี
แต่การรถกับว่าหลายเนี่ยมันก็รถกับว่าเลยสัญจรหน้าแน่นนะมันก็ตาเข่ามันก็
แม่น
อย่างที่เราเห็นนี่แหละ โอ้โห
ถ้าเกิดว่ารถมันหลายรถหน้าแน่นโอ้ยว่ามันน่าจะติดขัดนะ
เนาะ
อ่า
เพราะว่าการจราจรก็หายไป ข้างหนึ่งเลนหนึ่งหมดเลย
ครึ่ง เลนหนึ่ง ท่านผู้ชม ป๊า โถ
ตากเขาพี่น้องตากเขาเนี่ยฮะ
บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น
นี่คือภูมิปัญญานะภูมิปัญญาของชาวนาเนี่ยเพิ่นเกี่ยวแล้วปุ๊บเพิ่นเอามาตากปั๊บตากแล้วเพิ่นเอาไปสีเนี่ยหุงกินหรือว่าขายเนาะโอ้โห ถึงฤดูกาลแล้วพี่น้องเอ้ยฤดูกาลในการ ตากเขาเนี่ยฮะฤดูฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนี่ย อ่าสวัสดีทักทายทุกท่านนะฮะที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษน้ำแนวนี่บ่าวก็บ่าวทองนะฮะได้มีโอกาสนะฮะมานะฮะเห็นกับตานะฮะเห็นกับหูนะครับว่านี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์ที่บอกกันเลยว่า มีไอเดียในการคิดประดิษฐ์แต่งนะฮะและก็สร้างนะฮะในความขยันนะฮะนี่คือการตากข้าวอาจจะเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของคน ชาวนาเนาะของชาวนาที่เป็นต้องตากว่าตากบ่ได้ว่าบ่ต้อง
เอาบ่ตากก็บ่ได้แล้วเพราะว่าข้าวมันเปียก
อ๋อคือวางสั่น
เพราะว่าฝนมันตกเด้ฝนมันตกแถม อยู่ให้หน้ามันมีน้ำน้ำเด้
อ๋อ
ที่นี่โตที่มันลมมันนะมันมันก็สิโดนน้ำมันนะ
อืมจังสั้น
มันก็เปียก
จังสั้น
นะถ้าเกิดว่าบ่ตากนะมันก็สิ งอกออกเจ้า หรือเป็นต้นเขานี่แหละ
อ๋อเป็นเบี้ยเขาของสิเนาะนี่นี่นี่
ฟังนี่ก็มีท่านผู้ชม ป้า โต
คือแบบเยอะมาก
ค่อยว่าค่อยสะอ่อนถนนหนทางมาเห็นเขากับสะอ่อนเขาไอ้แหละท่านผู้ชม
เปลี่ยนจากสะออนถนนหนทางมาสะออนเขา
สะออนเขา
ตาเขา
เอามาตากเขาอยู่อ่าบนท้องถนนท่านผู้ชม นี่เห็นไหมคู่คู่คู่กันเนี่ยนี่ลบกัน ลบ แบบว่า บ่เหยียบเขาเขาเจ้า
บ่ทำลายเนาะ
บ่ทำลาย
คู่กันอยู่เพราะว่าเป็นวิถีเป็นแนวทางที่เพิ่นกะ ปฏิบัติมาแต่โดนเลยเนี่ย
อ่า
นี่
ออดบ้านน้อง อ่าสสแกนบ่เรียกสแก
น้องสแกบ่ว่าท่อง
น้องสแกบ่
วัดโคกโพน
ค่ะทุกคนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะเป็นการตักข้าวของคนไทยนะที่แบบตักข้าวอยู่บนถนนนะทุกคนอันนี้เป็นภาพที่แบบหาดูได้ยากมากๆนะคะถ้าเป็น บ้านของสาราก็มีนะคะส่วนมากก็จะเป็นในชนบทแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยตากกันแบบบนถนนนะทุกคน ส่วนมากเขาก็จะตากตามแบบในบ้านเรือนแบบที่เป็นหมู่บ้านนะทุกคนมีลานบ้านเขาก็ตากตามแบบนั้นนะคะคือ คือเอาจริงๆอันนี้เป็นภาพที่แบบโอ้ไม่เห็นแบบนานแล้วนะอันนี้ก็ก็ไม่คิดว่าประเทศไทยนะคะจะยังคงมีวิถีชีวิตที่แบบ เป็นแบบนี้ทุกคนถือว่าแบบยังคงเป็นยังคงอ่าอะไรคงความเป็นแบบ อ่า ชาวบ้านนะทุกคนนั่นแหละวิถีชีวิตที่แบบทำกันมาตั้งแต่นานแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือแบบเฮ้ยแบบถือว่าเป็นแบบสิ่งแบบอูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่แบบอยู่ในประเทศไทยหรือว่าประเทศลาวก็ตามที่ยังไม่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะทุกคน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ขอทุกคนนะคะ ที่จะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะแล้วคนแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนอูนะคะ ด้วยการดูคลิปโดยการไม่เลื่อนข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้อูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย